รอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้าย มาแล้วครับเป็นการตัดสินครับรอบนี้รอบตัดสิน ดูพี่ก้องครับ มาแล้วครับต่อเต่าหลังตุงตัวใหญ่มากนี่เห็นไหมครับโอ้ยังใหญ่เลย ตัวใหญ่ปึ๊บเอาเอาดูทิกเกอร์ทำไลออน ใหญ่มากเต่าตัวนี้เป็นเต่าทะเลนะครับ เต่า <laughs> พยัคฆ์หัวเป็นเต่าทะเลเหมือนอะไร ที่เขาเรียกอะไรนะเต่าตะหนุว่าอันนี้ไม่แน่ใจครับ เอาไปทิกเกอร์ลงเลยลูกไปเลย นี่อ่ะเดี๋ยวอ่ะวัดก่อนดูวัดตัวลีโอนะครับ เออ ตัวใหญ่มากนี่ เบิ่มเลยอันนี้สวยด้วยครับ อ่าถ้าเด็กๆนะครับหรือว่าผู้ปกครองสนใจนะครับสอบถามมาได้เลยครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวพ่อโอเล่นะครับจะเอามาถ้าใครใครสนใจนะครับมาสอบถามได้ ตัวยังใหญ่เลยไปแล้วทิกเกอร์ไปครับ โอ้โหนั่งสบายเลยครับ นี่ดูความใหญ่ดูความใหญ่ของเต่าครับขึ้นได้สองคนสบายๆเลยครับอาริโอไป แต่ถ้าลีโอขึ้นด้วยครับกลัวกลัวจมครับ อ่าไปลีโอเป็นคนคอยคอยดัน ไลออนขี่จระเข้มาแล้วครับดูทิกเกอร์ทิกเกอร์นั่งเต่าคนเดียวจะเต่า รู้สึกว่าเต่าเนี่ยจะใหญ่กว่าจระเข้แล้วตอนนี้ดูครับยังใหญ่โอ้โห
ถึงแล้วมาโยก
อ่าทิกเกอร์โยกทิกเกอร์โยกครับ เต่าอันนี้สนุกครับเอาไว้เล่นเอ่อช่วงนี้ตอนนี้เป็นหน้าร้อนครับเอามาเล่นในสระน้ำหรือว่าเอาไว้เล่นในทะเลอะไรเงี้ยสวยงามครับ ดูไลออนครับไลออนเป็นจระเข้
เลยออนเล่นเลย
ทิกเกอร์สนุกไหมครับ ชอบเต่าป่ะ ชอบทิกเกอร์บอกชอบ ไลออนขี่จระเข้ คราวนี้จะมาทำการแข่งขันครับจระเข้กับเต่าครับมาดูพี่อาร์มจะขี่เต่าครับแล้วก็พี่ก้องจะขี่จระเข้อ่ะเดี๋ยวมาดู เด็กๆที่ดูอยู่ครับเชียร์ใครคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับมาดูครับเดี๋ยวมาดูช่วยกันลุ้นครับอ่าตอนนี้ลีโอเป็นกรรมการอยู่ครับอ่าพร้อม หาทิกเกอร์มาช่วยเป็นกรรมการ มาแล้วครับ โอ้โห เต่าตีน้ำบานมาแล้วครับ <laughs> จระเข้ไว้ จระเข้จมน้ำ จระเข้คว่ำครับตอนนี้ เอามาอีกรอบนึงอีกรอบนึงมา ไหวป่ะพี่อาร์มไหวป่ะ เอาไหวครับมา เดี๋ยวมาดูครับจระเข้กับเต่า ตอนนี้หมูหมูขึ้นเต่าครับ หมูขี่เต่า อ่าพร้อม ไปแล้วครับติดเครื่อง เต่าเครื่องแรงครับไปน้ำบานเลย <laughs> อ้าวเสมอกรรมการบอกเสมอเอาใหม่เอาใหม่กลับมาอีกรอบหนึ่งตัดสินตัดสิน <laughs> พี่อาร์มบอกหมดแรงแล้วครับ รอบสุดท้ายแล้วครับรอบสุดท้าย มาแล้วครับเป็นการตัดสินครับรอบนี้รอบตัดสิน ดูพี่ก้องครับ พี่ก้องเปลี่ยนท่ามาแล้ว <laughs> เต่าคว่ำไปแล้วอ่าพี่ก้องครับพี่ก้องเข้าเส้นมาแล้ว ผลสรุปครับจระเข้ชนะครับรอบนี้เย้ ไปแล้วทิกเกอร์ไปทดสอบ ไปทดสอบโฟมลอยน้ำก่อนครับตอนนี้ ไปเลยทิกเกอร์ทิกเกอร์ว่ายน้ำ มันจมครับมันไม่เหมือนโฟมอ่ะดูไลออน ต้องต้องให้เด็กที่ตัวเบากว่าไลออนน่ะถึงจะเล่นได้ครับแต่พอไลออนเล่นปุ๊บมันจมมันเกาะแล้วไม่ลอย อันนี้อันนี้ถือว่า เอ่อเด็กที่ใช้นะครับอันนี้ต้องอายุสักเท่าไหร่เดียสี่ขวบสามสี่ขวบครับอันนี้ถึงจะดีครับแต่พอไลออนอายุหกขวบเนี่ยเอามาใช้แล้วมันหนักครับน้ำหนักตัวเยอะพอเกาะปุ๊บก็จะจม แต่ ส่วนเต่าครับเต่าเนี่ยโอเคเลยดีครับ เต่านี่ซื้อมาคุ้มมาก นี่ดูลีโอตอนนี้เอาเต่าพายเต่ามาแล้วครับ อ่ะมาถึงท้ายคลิปแล้วลีโอมาลาพี่ๆก่อนครับ
พี่ๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลีโอด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยคลิปนี้ลาไปแล้วครับเดี๋ยวกลับมาเล่นกันต่อในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้ามาโดดห่วงยางกันครับ